ถึง Theodore ฉันคือสัตว์ประหลาดที่อยู่ใต้เตียงของเธอ ถึงแม้ว่าการที่เธอเรียกฉันว่าเป็นสัตว์ประหลาดจะฟังดูรุนแรงไปหน่อย แต่ถ้าหากว่านั่นคือสิ่งที่เธอใช้เรียกฉัน ฉันก็จะเป็นสิ่งนั้นเป็นสัตว์ประหลาดให้กับเธอ ให้พูดตามตรง เธอเรียกฉันด้วยหลายชื่อ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องราตรี บุรุษเงา และฉันเองก็คิดว่าตัวเองได้เผลอไปสร้างตำนานพื้นบ้านพื้นเมืองมาอีกด้วย เช่นว่าคนมองฉันว่าเป็นบิ๊กฟุต เดินไปตามป่ากลางคืน พูดจริงๆก็คือว่ามนุษย์แต่ละคนมองเห็นฉันไม่เหมือนกัน ความคิดและจินตนาการของพวกเขานั้นก็แตกต่างกันด้วย แต่ท้ายสุดแล้ว ฉันชอบในสิ่งที่เธอมองที่ฉันเป็น ในตอนที่ฉันเขียนจดหมายนี้ เธออายุหกขวบ ตลอดเวลาหกปีที่ผ่านมา ฉันอยู่ใต้เตียงเธอเสมอ ฉันเดินตามเธอตั้งแต่ตอนที่เธอคลอด ฉันฟังเสียงร้องไห้ ตั้งแต่ตอนที่เธอออกมาจากโรงพยาบาล ฉันยอมรับเลยว่าเตียงแรกเกิดของเธอนั้นทำเอาฉันมุดตัวเข้าไปยากเลยทีเดียว และฉันก็ดีใจมากตอนที่เธอเปลี่ยนจากเตียงนี้เป็นเตียงของเด็กหนุ่มที่โตแล้ว ทำให้หลังฉันหายเจ็บไปเลยล่ะ พอเธอโตขึ้น เธอก็ออกจากบ้านบ่อยมากขึ้น ทำเอาฉันลืมไปเลยว่าเด็กอายุเท่านี้ก็ต้องออกไปเรียนแล้ว พอเธอกลับมาถึงบ้าน เธอก็รีบตรงไปที่ห้อง เพราะพ่อแม่เอาแต่ทะเลาะกัน เธอเล่าให้ฉันเกี่ยวกับเรื่องของคุณนายโทมัส เธอฟังดูเป็นคนดีจากสิ่งที่เธอพูดมา แต่ฉันก็ยอมรับในตัวเธอ แค่ในตอนนี้ ทุกคนฟังดูเป็นคนดีไปหมด พอออกมาจากปากของเธอแล้ว แต่ว่า เธอยังดูคนไม่ออกเท่าไหร่ และสิ่งที่เธอทำก็ทำให้ฉันมองโลกในแง่ดีมากขึ้น โลกใบนี้ต้องการคนที่มีความคิดแบบเธอ คนแบบเธอที่พยายามจะหาว่าสัตว์ประหลาดอย่างฉันมีข้อดีตรงไหน เมื่อตอนที่แสงจันทร์ส่องสว่าง ผ่านหน้าต่างเข้ามาส่องกระทบบนตัวฉัน ปรากฏร่างของฉันให้เธอเห็น เธอกลับกระซิบและถามฉันว่า เธอกลัวไหม ฉันกลัวมากเลย แน่นอนว่าเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังพูดอยู่กับใคร สำหรับเธอแล้ว ฉันไม่ใช่อะไรเลยนอกจากสัตว์ประหลาดที่ไร้ชื่อ ที่ไม่มีจุดหมายในการใช้ชีวิต เป็นความชั่วร้ายที่เกินกว่าจะบรรยายได้ เธอไม่รู้ซ้ำว่าสัตว์ประหลาดอย่างฉันสามารถทำอะไรได้บ้างกับเธอ เธอควรจะนอนหลับไปซะตอนที่ฉันอยู่รอบๆ แต่ตอนกลางวัน เธอคิดว่าเธอจะปลอดภัย เธอคิดว่าความมืดจะหายไป ใช่ไหมเจ้าหนู แต่เธอไม่รู้หรอกว่า ถ้าฉันจะทำร้ายเธอฉันคงทำไปแล้ว ตอนอายุสี่ขวบ เธอเคยวาดรูปฉันขึ้นมา กระดาษยับยุยี่ของเธอตกจากเตียงลงมาที่พื้น เธอไม่รู้หรอกว่าฉันเห็นว่าฝีมือของเธอนั้นมันต่ำขนาดไหน ที่เธอเอาสีเทามาวาดไว้ สัตว์ประหลาดที่มีฟันแหลมคม มีเขา มีเล็บมากเกินกว่าที่นับได้ และรูปร่างที่ใหญ่โต ฉันมองไปมองมาก็ดูตลกดีตอนที่เห็นครั้งแรก แต่ก็บอกได้ว่าเธอวาดไม่ผิดมากจากที่ฉันเป็นนัก ฉันคิดว่าการที่ฉันพูดถึงเรื่องที่เธอวาดรูปฉัน ไม่ใช่เพราะว่าเธออาจจะไม่รู้จักฉันดีพอ แต่ฉันจะบอกเธอว่า ฉันรู้จักเธอมากกว่าที่เธอคิดไว้ หรือแม้กระทั่งรู้จักเธอมากกว่าที่เธอคิดว่าตัวเองรู้จักตัวเองดีซะอีก ฉันรู้ว่าเธอไม่ชอบกินผัก แต่ว่ากินผลไม้ทุกอย่างที่เขาเอามาวางไว้ตรงหน้าให้ ฉันรู้ว่าซีรสชาติโปรดของเธอคือรีสพัฟ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ค่อยได้กินมันก็ตาม และฉันรู้ว่าในเวลานี้ เธอรู้คำหยาบคายคำหนึ่ง และเธอกลัวที่พูดมันออกมาเสียงดัง ฉันรู้ว่าตอนนี้เธอเคยอยากเป็นนักดับเพลิง แต่พอสองเดือนต่อมา เธออยากกลายเป็นนักก่อสร้าง แต่สุดท้ายแล้ว เธอจะไม่ได้เป็นทั้งสองอย่างเลย ฉันรู้จักเพื่อนทุกคนของเธอ และรู้ว่าคนไหนที่จะทำร้ายเธอ ทรยศเธอในอนาคต ฉันรู้จากชื่อของแฟนคนแรกและแฟนคนที่สองของเธอ และแฟนหนุ่มคนแรกและคนสุดท้ายของเธอ ฉันรู้ว่าเธอรักครอบครัวมากแค่ไหน และฉันรู้ว่าพวกเขาจะทำร้ายเธอ และฉันรู้แม้กระทั่งว่าวันที่เธอจะต้องตายลง และฉันรู้ว่าจะต้องหยุดมันยังไง ถึงแม้ว่าฉันจะรู้หลายสิ่งหลายอย่าง แต่ฉันก็ไม่แน่ใจว่าจดหมายฉบับนี้จะถูกเขียนไปถึงเธอไหม พูดตามตรงฉันมั่นใจแล้วว่าเธออาจจะไม่ได้อ่านมันด้วยซ้ำ และฉันหวังว่าสิ่งที่ฉันจะทำต่อไปนี้ เธอจะเข้าใจมันในอนาคต และฉันมั่นใจว่าเธอจะสนับสนุนสิ่งที่ฉันทำไปพอเธอโตขึ้น แต่ความจริงก็คือ ฉันไม่รู้ว่าเธอจะยอมให้อภัยฉันไหม แต่สิ่งที่ฉันมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสิ่งที่ฉันจะทำในตอนนี้ ฉันจะไม่เสียใจเลย คนพวกนั้นสมควรได้รับโทษในสิ่งที่พวกเขาสมควรได้รับ เพราะว่าในคืนนั้น วันที่กรงเล็บขนาดใหญ่เหมือนกับต้นไม้ ค่อยๆเข้ามาผ่านหน้าต่างของเธอ ฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่สิ่งที่เธอกลัว ในลึกแล้ว สิ่งที่เธอกลัวที่สุดไม่ใช่ฉัน แต่เป็นครอบครัวของเธอ ฉันกลัวจังเลย นายก็กลัวใช่ไหม เธอถามคำถามนั้น ไม่ใช่เพราะว่าเธอกลัวฉันหรอก แต่เพราะกลัวพ่อแม่ของตัวเอง พวกเขาด่ากัน สู้กันเหมือนกับสัตว์บ้าคลั่ง ฉันไม่รู้ว่าความเก็บกด ความโกรธของพวกเขามันปะทุได้มากขนาดนั้น เธอไม่รู้หรอกว่าตอนที่เธอไม่อยู่ พวกเขาทำตัวกันยังไง การที่เธอคิดว่าห้องเรียนที่เธออยู่จะนำความปลอดภัยมาให้เธอได้ และเธอจะไม่สามารถทนกับความเจ็บปวด ตอนนี้พวกเขาทำกับเธอได้ เมื่อพวกเขารู้ว่าเธอโตเกินกว่าที่จะเอาใจได้แล้ว โตพอที่พวกเขาจะสามารถปฏิบัติต่อกันกับเธอได้ เธอจะโตและเป็นเด็กดีถ้าหากไม่มีพวกเขา จะดีขึ้นมากกว่านี้ ฉันขอสาบานได้เลย ถึงแม้ว่าตอนแรกมันจะเจ็บปวด แต่เธอยังคงเด็กอยู่ ความเจ็บปวดนั้นจะหายไป และเธอจะเป็นอิสระ อิสระจากความวุ่นวาย ในครอบครัวที่ทำร้ายเธอ เธอจะได้ใช้ชีวิตได้แบบที่เธอต้องการ และไม่มีใครจะฉุดรั้งเธอไว้ได้ วันหนึ่ง ถ้าเธอได้อ่านข้อความนี้ เธอจะเข้าใจว่าทำไมฉันถึงต้องพาพวกเขาออกจากไปจากเธอ และฉันหวังว่าเธอจะขอบคุณฉันสำหรับสิ่งที่ฉันทำ ฉันหวังว่าในฝันร้ายที่เลือดของพ่อแม่เธอต้องหลั่งไหล จะกลับกลายเป็นเสียงฮึมเบาๆ แต่ในค่ำคืนนั้น วันสุดท้ายแล้ว ความคิดและจิตใจของเธอจะโตขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ และถ้าหากว่าวันนั้นมาถึงเมื่อไหร่แล้วแล้วก็ ฉันหวังว่าเธอจะรู้ว่าฉันรักเธอมากกว่าที่พวกเขารักเธอซะอีก จะเป็นของเธอเสมอ จากสัตว์ประหลาดที่อยู่ใต้เตียง